เสียไหมวะ แล้วก็
เบิ่งกล้องเออ
เยอะมากเราก็เรียกมาแล้วก็ประชุมกันอีกครั้งหนึ่ง
โอ๊ตไปอยู่ทั้ง
ไม่ได้ ชดเชยได้แล้วแต่ไม่ได้ชดเชยสองอย่าง คือ ยังไม่ได้ชดเชย
ก็จะขอกัน
กรุงศรีกับ
ชื่อมาได้ไหมครับ ชื่อมาได้ทะเบียน
ทั้งสองอันเนี่ยอยู่ระหว่าง ปัญหาที่พบก็คือว่าไอ้สองบริษัทเนี่ย ยึดเล่มไว้หมดเลย ซึ่งไม่รู้ยึดทำไม ยึดเล่มไว้หมดเลย ยึดเล่มไว้ก็เลยทำให้พวกเราเนี่ยเดือดร้อนไม่สามารถจะทำได้บอกว่า สอบถามขนส่งแล้ว เรื่อง
15นี่ก็สินะ
ปัญหาของมันมันไปติด
15คนใช่15แถว
แล้วแผนนั้นเนี่ย เขาก็ถ่วงเวลาเขายืดเวลาซึ่งพอยืดเวลาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ พอไม่ได้เนี่ยตอนนี้มีอย่างเดียวก็คือส่งเรื่องทั้งหมดเลยเนี่ย ส่วนประเด็นปลีกย่อยเลย ประเด็นปลีกย่อยก็คือว่า ไอ้เงิน100,000ที่จะได้คืนไม่ได้คืนเนี่ยมันมีซับซ้อน ซับสนคนในมากกว่านั้นอีกก็คือว่า มันมีแก้วันที่ด้วย
ครูที่รองรับบ้าน จะ ไปกี่โมง
เรารับ
อันนี้เอารายชื่อมาหมด
ไปแล้วก็บางคนก็ได้ไอ้เสียสิทธิ์ในการให้ภาษีรถคันแรกนะครับ ซึ่งบางคนนี่จะต้องใช้รถในการประกอบสัมมาอาชีพ เช่นว่าไปค้าขายในต่างจังหวัดก็ถูกตำรวจจับห้องปรับห้อง นะครับ มันเป็นความเดือดร้อนบางคนก็คืออยากจะซื้อความสบายคือแบบ ใช้รถตัวเนี้ย เพื่อที่จะมาใช้ในชีวิตในครอบครัว แต่ปรากฏว่ามันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หนึ่งรัฐก็เสียใน การภาษีนะครับภาษีรถ รัฐบาลนี่ต้องเสียหายหลายอยู่นะครับเพราะว่ามันมีจำนวนรถมากมายมหาศาลนะครับที่ถูกที่มันตกอยู่เกือบ800กว่าคันนะ นั่นแล้วนี่ประมาณ150 คันนะครับ ซึ่งบางคนก็ซื้อด้วยเงินสดนะครับ ซึ่งป้ายก็ไม่ได้ ครับ นี่คือความเดือดร้อนของ ผู้ที่ใช้รถ
เราเขามาครั้งนี้เขามา
ทางการเนี่ย จะได้คือบริษัทได้รับผิดชอบ
เราต้องกู้รถอ่ะ
อย่างเช่นว่า
กู้มันไม่ใช่
ภาษีรถคันแรกเนี่ยบางคนก็เกิน90วันไปแล้ว เพราะอย่างบางครั้งก็แก้วันที่
ไม่อันนี้ยังดีนะที่เขาส่ง
คือมันเหมือนก็คือมันขาดไอ้
มีบางรายที่
ตัวที่ว่าล็อกไว้อ่ะ มันก็เลยบ่ได้เงินภาษีรถคันแรกบางคน
ไปถ่ายเสร็จหรือยัง
เนี่ยมันเก็บตังค์ไปมันไม่ส่งต่อเลย
คือว่าตัวนี้เอามาใช้จ่ายหรือว่า
มันไม่ส่งเนี่ย มันไม่ส่งมันว่าไปทั้งเนี่ย
มันถึง มันเดือดร้อนหลายส่วนแหละครับ
ร้าน ร้าน
ก็ได้ พิจารณาถึงความเดือดร้อนโดยได้ประชุมคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคไปคราวหนึ่งแล้วนะครับ โดยทางบริษัทเนี่ยก็ ขอผ่อนผันระยะเวลาออกไปในการที่จะ ออกเล่มให้แล้วก็เพื่อที่จะจดทะเบียนและคืนภาษีให้ตามที่ผู้ร้อง